สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับพระอาจารย์ปริศนานะครับ เพื่อจะให้มาแล้วล่างอย่างเดียวนะครับ ที่เป็นยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิเป็นยังไงได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนานะคะ เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ เป็นให้เป็นเลขล่างสองตัวล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขพระอาจารย์นี่จะบ่หลายคู่เด้อค่ะ แล้วก็ให้ตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปบ้าง เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่1 ตุลา 2566 นะคะ
เจริญพรเนาะจ้า
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้า
ตอน
เป็นยังไงเนาะฝนตกบ่
ตกมืดมือค่ะ ตกอาทิตย์หนึ่งเต็มเต็มเลย เป็นหยังบูปานว่าฟ้ารู้ฟ้าหัว
แม่ โอ้ยอยู่พี่ตกมันปอกปอกแป๊กปอกแป๊กน้ำกับปอกปอก มีตกแห้งอยู่มื้อเดียว
จังหวัดใดค่ะพระอาจารย์
ที่ว่าเป็นยังไง นะ
จังหวัดใด
ตกบ่แห้ง
พระอาจารย์อยู่จังหวัดใดคะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนี่ล่ะใกล้ๆกันกับกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
อ๋อแปลกอยู่บ้านนนทิยาบ่เคยแล้งจักเที่ย ตกตลอด
กาฬสินธุ์มันใกล้ภูเขาใกล้เขื่อนมันบ่แรงดอก
มันก็ บ่รู้คือกัน
ถือบ่หวดว่าหันถือบ่
บ่ค่ะบ่ถูกก็เห็นลุงเฮงเพิ่นโทรไปหาพระอาจารย์นนทิยาก็เลยว่าอัน
โอ้
ช่องเพิ่นมันก็มีปัญหาอยู่นะก็เลยให้เพิ่นลงผู้เดียว เพราะวิวเพิ่นตกช่วงนี้ก็เลยปล่อยให้เพิ่น หนูก็เลยบ่โทรไปหาพระอาจารย์
วิวตก
วิวเพิ่นบ่ค่อยขึ้นเพราะว่า
อ๋อมัน
เพิ่นก็ ลงบ่ค่อยเป็นเวลาก็เลยอยากยากจักหน่อยก็เลยปล่อยอันใดคลิป ก็บ่ค่อยเอาคลิปมาซ้ำกันน่ะนะคะ ก็เลยให้เพิ่นโทรหาพระอาจารย์หนูก็เลยบ่โทร
มัน ก็ มียามตกยามบ่ตกเวลากันคลิปสั้นคลิปยาวนะ
แม่นค่ะ
พวกแต่ว่า YouTube นี่มันบ่ค่อยรู้จักปานใดแต่ว่า Facebook นี่พอรู้แหน่
ค่ะเฟซเนี่ยมันจะมีคลิปสั้นคลิปยาว
มันก็ อันงวดว่าหันให้ เป็นเลขหลักสิบเป็นเลข ให้เป็นเลขคี่บ่ ให้เป็นเลขคี่ให้
ค่ะ
หลักหน่วยเป็นเลขคู่
ค่ะ
มันแบบเลยออกคู่คู่งวดก่อนว่ามันออกคี่คี่
ค่ะ
ก็เลยว่ามันต้องมาคู่คี่ มันก็มาคู่คู่ ก็เลยบ่ถึง แต่ว่าหลักหน่วยมันเข้า หลักหน่วยมันนะ36 กับ76เนาะมักหกแห้ง
ค่ะ ค่ะ
มัน บ่เคยออกคู่คู่คี่คี่แล้วมาคู่คู่ส่วนมากมันออกคู่คู่มันต้องออกคู่คี่ออกคี่คี่ต้องมาออกคู่คี่ ก็เลยจับบ่ถึงงวดว่างั้น
ค่ะ
บาดนี้สาเหตุ ก็เลยสิแก้หมองนี้
ค่ะ
แก้หมองนี้บาดนี้เอา หลักสิบเป็น ทั้งคู่ทั้งคี่ใส่กัน
ค่ะ
แต่ว่าก็ สิเน้นไปสองหางคือเก่า
ค่ะ
เน้นไปสองหางคือเก่า คันหลักสิบ คันมันเป็นคี่ มันก็สิได้74หางเดียว คันหลักสิบเป็นคู่ ก็สิได้ สองหาง
ค่ะ
บาดนี้พระอาจารย์ก็เลยมาไล่ ใส่กัน ว่ามันสิไปทางไหนแท้ ก็เลยมัก คู่ หลักสิบมักคู่คือเก่า
ค่ะ
มักคู่ ก็เลยหลักสิบนี่มัน2 4 6 8
ค่ะ
2 4 6 8 2ดับ4ดับเหลือ6กับ 8พระอาจารย์เอา6ตัวเดียวหลักสิบ
ค่ะ งวดนี้บ่คะ
หลักสิบเอา6ตัวเดียว
งวดนี้มันบ่ค่ะพระอาจารย์
แมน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  เอา6ตัวเดียว แต่ว่าให้หลักสิบสองตัวเด้อให้6กับ 7มันต้องมาละระหว่างสองตัวนี้
ค่ะ
มันต้องบ่หลุด
ค่ะ
เพราะว่าใส่ทั้งคู่ทั้งคี่
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ที่ให้ เป็นเลขคู่
ค่ะ
อันผู้ใดมักเลขคี่ก็แล้วแต่เด้อเลขคี่มันก็มี 74หางเดียว
เกตซี่หางเดียวถ้าเลข
มันต้องมา ถ้าเป็นเลขหลักสิบเป็นเลขคู่มันสิมีอยู่สองหาง
อืม ค่ะ
คือ61กับ 63อาจารย์เลยเอา
6 1กับ 6 3
หลักสิบนี่เป็นเลขคู่ เอาหลักสิบเป็นเลขคู่เน้นที่61ตัวเดียวนะ
เน้น61
กัน63
นี่ซ้ำนี่มันว่าค่ะพระอาจารย์
นี่ตัวนี้
เป็นเลขล่างล่างอย่างเดียว
เพราะว่า ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับเพราะว่ามัน
อืม
คันเอาหลักสิบ เป็นแต่เลขคู่เกิดมันมาเลขคี่สิบ่ถือ พระอาจารย์ก็เลยว่าแต่แล้วแต่ผู้สิมักเด้อเลขคี่
ค่ะเป็นล่าง
แต่ว่าพระอาจารย์บ่มัก เก็บสี่บ่มักเก็บยามใดบ่มาจักเทื่อ
ไม่ต้องกลับ
ก็เลยให้ บ่ต้อง
อยากให้ชีวิตทุก
ต้องกลับ
บ่ต้องกลับก็เลยให้เลขคู่คือเก่า ให้เลขคู่ก็เน้นไปที่61กัน63คือเก่าหั่นล่ะสองหางคือเก่า มีสองหางเท่านี้ เพราะว่า หลักหน่วยมันเป็นเลขคี่นี่หาดับ เอามาใส่67นี่ มันบ่น่าสิมา67มันออกเป็นงวดวัง ออกไปวังสองงวดนะเนาะ
ค่ะออกได้สองงวดแล้วค่ะ
67 บ่น่าสิมา คันมาก็มา61บ่มา61ก็63นี่ล่ะแต่ว่าหนักไปที่61 อย่างเดียว
อ๋อ เน้นเน้น61มันมาค่ะพระอาจารย์
แม่น61
อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของพระอาจารย์ปริศนานะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ปริศนา ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ วันที่1ตุลาคม66นะครับ เพิ่นก็ให้มา74กับ16อ๋อแม่นครับ61นะครับ74กับ61กับ63นะครับ เพิ่นก็เน้น61นะครับ63เป็นตัวกันนะครับ ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับ หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ